สำหรับท่านที่ชอบแต่งบ้านนะครับด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ผมมีงานปั้นนะครับ ลายหินนะครับง่ายๆนะครับ เอาไว้ทำต้นแบบสำหรับไปทำแม่พิมพ์ต่อนะครับ การปั้นลายหินง่ายๆของผมก็คือเราจะเลียนแบบหินที่เราไป ดูตามร้านตลาดต้นไม้นะครับ หรือ ร้านที่เป็นของแต่งบ้านเกี่ยวกับพวกหินเทียมน้ำตกนะครับ ผมจะมาจำลองไม่ได้จำลองแล้วครับ คือมาปั้นให้ดูเลยนะครับ แบบง่ายๆเลยครับที่ทุกคนก็ทำได้นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะหาของรอบตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซ็ปต์ผมก็คือหาของรอบตัวมาทำ ครับ อันนี้เป็น แผ่นฝ้าเก่านะครับ แผ่นฝ้าตีครับ ผมก็จะเอามาตัดนะครับ อันนี้จะใช้ผมจะทำเป็นลายหินขนาดเล็กก่อนนะครับ ลายหินขนาดเล็กเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงและทำง่ายนะครับทำตามง่าย นะครับ ตัดให้ได้ขนาดนะครับ ก็ประมาณของผมประมาณ8เซนเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ จะเอาใหญ่เอาเล็กแค่ไหน แต่วันนี้ผมจะมาทำงานเล็กๆให้ดูเพื่อให้เวลาเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือสำหรับท่านที่ผู้ไม่อยากจะไปซื้อนะครับ อยากจะทำด้วยมือของตัวเอง นะหาแผ่นพื้นมาก่อน หรือใครไม่อยากได้แผ่นพื้นอย่างนี้เราก็สามารถ ปั้นลงไปที่ แผ่นอะคริลิกด้านล่างนั้นได้เลย สีขาวๆนั่นคือแผ่นอะคริลิกนะครับ เป็นแผ่นสำหรับรอง งานปั้น คลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะทำขายได้ด้วยเลยนะครับ เพราะเป็นงานที่เป็นปกติเลยนะครับ ที่จะมีการซื้อขายกันนะครับ เป็นลายแบบง่ายๆนะครับ ส่วนท่านที่ ไม่ชอบในการทำนะครับ ก็ไปซื้อเอาง่ายกว่านะครับ ส่วนท่านที่อยากจะทำเป็นของตัวเอง เป็นลายของตัวเองไปเลยนะครับ ก็แนะนำเลยครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ทำขายทำแต่งบ้านได้เลย นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สำหรับทำต้นแบบนะครับ เป็นการทำต้นแบบลายหินที่ขึ้นมาจากมือของเราเองเลยนะครับ ตัดให้ได้ขนาดที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งให้ได้ขนาดของเรานั่นแหละครับ ส่วนท่านใดที่ ต้องการวิธีการทำแม่พิมพ์เดี๋ยวผมจะทำให้หลังจากคลิปนี้ จริงๆแล้วการทำแม่พิมพ์เนี่ย ผมทำไปแล้วนะ สามารถใช้กับคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ แต่ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะทำ ต่อจากคลิปนี้ คลิปที่ขึ้นลายให้อีกคลิปหนึ่งก็ได้ครับผม จะได้สร้างความมั่นใจไปเลย ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ตัดแต่งขัดกระดาษทรายเรียบร้อยนะครับ สังเกตผมจะใช้อุปกรณ์ที่ง่ายๆเลยนะครับ ก็มีกระดาษทรายนะครับ ดินน้ำมัน นะครับ แผ่นรองปั้นนะครับ แผ่นรองปั้นขึ้นแบบนะครับ ก็คือใช้แผ่นกระดาษคัตเตอร์นะครับ ไม้บรรทัด นะครับ สามารถที่จะทำขายได้ด้วยนะครับ ถ้าทำไว้หลายๆลายนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องล็อก ตัวฐานต้นแบบของผมเนี่ยไปเข้ากับอะคริลิกนะครับ เอาอะคริลิกด้านล่างนะครับ ยึดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ซิลิโคน ทุกท่านสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้นะครับ จะเป็นกาวร้อนหรืออะไรก็ได้ที่หาได้นะครับ ยึดไว้เลย ครับเดี๋ยวเอาซิลิโคนนะครับ แปะไว้ด้านหลัง แปะง่ายๆไปเลยครับ ไม่ต้องมี step อะไรมากมายครับ คือเอาให้แน่นอย่างเดียวพอ ย้ำอีกครั้งนะครับ คลิปผมนะครับ จะเป็นคลิปที่ ทำง่าย เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นฐานเพื่อที่เป็นประโยชน์กับทุกท่าน สามารถนำไปแต่งบ้านได้นะครับ คลิปนี้ก็คือถ้าทำเสร็จแต่งบ้านได้เลยนะครับ แต่งบ้านตัวเองได้เลยทำขายได้เลย ยึดอุปกรณ์ให้แน่นนะครับ ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันนี่จะใช้ปั้นขึ้นต้นแบบนะครับ ผมใช้เทียนลนเพื่อให้มันนิ่มนะครับ ใครไม่มีไดร์เป่าผมก็ใช้เทียนก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเทียนก็ใช้ไฟแช็กก็ได้ แต่ถ้าดินน้ำมันมันนิ่มอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องลนนะครับ หรือไม่ก็ไปตากแดดก็ได้ครับผมเพื่อให้มันนิ่ม แต่การลนเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งครับ เพื่อดินน้ำมันจะได้ไปเกาะกับฐานนะฮะ เห็นไหมครับ ฐานต้นแบบผม ครับ ก็แปะน้ำมันดินน้ำมันไปให้ทั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งความเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะนี้เป็นขั้นตอนการแปะนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ แปะดินน้ำมันนะครับ ให้ทั่วทั้งแผ่นตามที่ขนาดของเรา ที่ได้กำหนดไว้นะครับ แปะแล้วกดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นที่สุด เห็นไหมครับ วิธีการแปะก็ง่ายๆเลยนะครับ แปะแบบนี้เลยครับ ไม่ได้ห่วงความเละเทะนะฮะ เพราะว่าตามจริงแล้วเราก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ คืออย่าไปแปะให้มันเรียบร้อยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าแปะเรียบร้อยนี่จะทำยากนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เสร็จแล้วกดนะครับ กดให้แน่นนะครับ ดูว่าเราจะเอาความสูงความต่ำยังไงคร่าวๆนะครับ ย้ำนะครับ อย่าแปะเรียบร้อยนะครับ แปลกไหมครับ ปกติเขาให้ทำเรียบร้อย แต่ผมบอกอย่าให้แปะเรียบร้อย แต่ควรเรียบร้อยจุดอื่น เรียบร้อยนะครับ นี่คือความสูงต่ำเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ หาหินนะครับ หินแถวบ้านแล้วนี่นะครับ ที่มีรอยขรุขระนะครับ ที่ไม่ใช่หินเรียบๆนะครับ มาทาวัสลีน เอาอุปกรณ์เพิ่มแล้วนะครับ วัสลีน ครับมาทาวัสลีนเพื่อไม่ให้หินอันเนี้ยติดดินน้ำมัน หินต้องมีผิวขรุขระนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผิวเรียบ มันจะไม่ได้อารมณ์ของความเป็นหินนะครับ เสร็จแล้วกด นะครับ กดลงไป ไม่ต้องตั้งใจกดอะไรมากนะครับ คือวิกดให้ มีมิติสูงต่ำหน่อยนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ กดแล้วก็ดู กดแล้วก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณทำซะเรียบปิ๊บเรียบร้อยเนี่ย เวลากดมันจะยากนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเห็นลายแล้วนะ เริ่มเห็นลายหินแล้ว กดไปทั่วนะครับ ไม่พอใจก็เอาดินน้ำมันแปะเข้าไปใหม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาคัตเตอร์มาตัดตามขอบด้านล่างที่เรากำหนดไว้นะครับ การมีขอบต้นแบบขอบต้นแบบก็คือที่ผมรองดินน้ำมันไว้นะครับ จะทำให้เราวัดขนาดในการที่จะตัดง่ายนะครับ เหมือนเรากำหนดขนาดเอาไว้นะครับ ใต้ดินน้ำมันแล้ว รอให้ดินน้ำมันแข็งประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดนะครับ เดี๋ยวมันจะเละ นะครับ เอาไว้ในที่ร่มนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยึดแรงมากเราก็แกะออกไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้นะครับ แล้วมาตัด นี่ครับลายหินนะครับ ลายหินที่ซื้อมาเป็นแบบนี้ แล้วดูที่เราทำนะครับ แต่คนละสีจะดูยากนิดนึงใกล้เคียงกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะทำยาว จะทำใหญ่แค่ไหนก็ตามสะดวกของเราเลย นะครับ นี่ครับ แต่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจแปะเพิ่มอีกครับ แปะเพิ่มแล้วทำไงต่อก็กดไปอีกครับผมให้ได้ มิตินะครับ ความสูงความต่ำนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ คือการขั้นตอนอธิบายการปั้นการทำพื้นผิวเนี่ยนะครับ เราก็อาศัยเทคนิคต่างๆนี่มาช่วยหินก็หาแถวบ้านนะครับ ดูให้เป็นรอยสวยๆครับพอเราแปะอะไรเสร็จแต่งเสร็จเราไม่พอใจเดี๋ยวเราก็มาแปะใหม่อีกนะครับ ความหนาก็พอประมาณนะครับ อย่างคลิปนี้นะครับ ความหนาก็ประมาณ1เซนนะครับ เพราะงานมันเล็กไม่จำเป็นต้องหนามากนะครับ เราก็ต้องดูองค์ประกอบด้วยถ้าเกิดมันใหญ่ นะครับ ใหญ่เราก็ต้องเพิ่มความหนาขึ้นนะครับ ตามสัดส่วนอย่างเช่น 2 นิ้ว 1 นิ้วอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ต้องดูไปตามองค์ประกอบหลักนะครับ ดูไปตามความเป็นจริงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรามาเทียบดูถ้ายังไม่พอใจอีกแล้วก็แปะไปอีก กดไปอีกอยู่อย่างเงี้ยครับผม ทำไว้หลาย ๆ แบบหลายๆลายนะครับ เวลาเราไปปั๊มเองเนี่ยครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปนำไปทำพิมพ์ต่อนะครับ พิมพ์ต่อที่เราจะไปทำก็จะมีพิมพ์ยางซิลิโคนนะครับ กับพิมพ์ ไฟเบอร์นะครับ หรือพิมพ์ปูนก็ได้ครับ เราจะไปปั๊มไป เป็นวิธีการหล่อในลักษณะ การหล่อปล่อยนะครับ หรือ การหล่อแบบเคาะก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบเคาะผมแนะนำให้เป็นพิมพ์ไฟเบอร์ หรือพิมพ์ปูนนะครับ แต่ถ้างานไม่หนามากขนาดนี้พิมพ์ยางก็ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่วิธีการทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนลายหินนะครับ ง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยครับผม พบกันคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาทำลายทำแม่พิมพ์ ยางซิลิโคนลายนี้ให้เลยนะครับ ลายหินนี้ที่ผมปั้นต้นแบบนี้ไว้ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ